สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยทั่วไทยนะครับ วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดพวกบุคคลที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี้ถือว่ามีกลยุทธ์ชั้นเชิงเขาเรียกว่า กลยุทธ์กลเม็ดเด็ดพรายในการสร้างความสำเร็จให้กับผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วนนะครับขณะนี้ผมนั่งอยู่กับคุณสุรินทร์โรจนฉัตรพงศ์นะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาฝ่ายการตลาดบริษัท ที อาร์ เอ็ม มาดูว่าท่านผู้นี้จะมีหมัดเด็ดในการส่งเสริมเติมเต็มให้คนมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นอย่างไร ไปค้นหาคำตอบเลยครับสวัสดีครับคุณสุรินทร์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ ก่อนเข้าพูดถึงบริษัทบัวทิพย์หรือบริษัท ที อาร์ เอ็ม หรือบัวทิพย์ผมอยากให้คุณสุรินทร์เนี่ยไตเติ้ลสักนิดหนึ่งนะอยู่ในแวดวงเครือข่ายขายตรงมานานหรือยังฮะ
มานานแล้วนะครับคุณกาย
ครับ
และก็เริ่มต้นตั้งแต่ ปี สองห้าสามสี่ นะครับจากบริษัทยักษ์ใหญ่จากอเมริกาครับ
อืม ครับ
เมื่อผมเห็นแผนการขายการตลาด
อืม
ในระบบเครือข่ายปุ๊บรู้ทันทีว่านี่คือการตลาดที่จะทำให้เรา รวยขึ้นมาได้
ครับหมายถึงว่าอ่านแผนการตลาดรู้เลยว่าเส้นทางเดินมันน่าจะไปทางนี้ละ
ประสบความสำเร็จ รู้เลยครับ
ครับ
ว่าต้องไปทางนี้ครับ
เออ
ด้วยความตั้งใจครับ
แล้วก็เคยร่วมแล้วก็ร่วมงานบริษัทนั้นมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยมา
ครับเรื่อยมาครับเจ็ดปีครับ
ครับ อืม ฮะเป็นไงฮะ
สิ่งที่ได้นะเราได้ทั้งเงินนะครับส่วนหนึ่งและก็ประสบการณ์จากที่ไม่เคยนะครับทำระบบเครือข่ายขายตรง
ครับ เออ
จนลงภาคสนามและฝึกอบรมนะครับเข้าเรียนรู้ต่างๆทำให้มีความรู้มากขึ้น
ครับ
นะครับอยู่ถึงเจ็ดปีครับคุณกายครับ
ครับแต่ว่าธุรกิจเครือข่ายขายตรงต้องยอมรับว่าชั่วโมงนี้นะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
ครับ
แข่งขันกันเยอะบริษัทเกิดขึ้นมากมาย สามสี่ร้อย บริษัท บรรยากาศเป็นไงการแข่งขันในภาคสนามเล่าให้ฟังนิดหนึ่งฮะ
บรรยากาศนะครับสำหรับในภาคสนามจริงๆภาพรวมนะครับ
ครับ ภาพรวมเลย ครับ
ภาพรวมแต่ละบริษัทเขาก็จะมีจุดเด่นจุดแข็งของเขานะฮะในเรื่องของสินค้าในเรื่องของแผนการขายแต่สำหรับเครือข่ายที่ผมอยู่ปัจจุบันนี้นะครับของบริษัท
เออ ครับ
ที อาร์ เอ็ม ปุ๋ยบัวทิพย์เนี่ยนะฮะเรามีจุดแข็งก็คือภาคการเกษตรก็คือปุ๋ย
เออ อืม
เป็นปุ๋ยเม็ดนะ
เป็นจุดแข็ง
จุดแข็งมากนะครับ
ครับ ก่อนลงเดี๋ยวก่อนลงลึกรายละเอียดของบริษัท ที เอ็ม หรือปุ๋ยบัวทิพย์นี่ตอนแรกอยู่ค่ายยักษ์ใหญ่อยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วอยู่ดีวันดีทำไมถึงย้ายค่ายมาอยู่ ค่ายบัวทิพย์ฮะ
ครับ
มีคนไปหลอกมาหรือไงฮะ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ครับ
ผมเองเนี่ยนะครับพออยู่ค่ายยักษ์ใหญ่แล้วนะครับก็มีความสุขในระดับหนึ่งมีรายได้ระดับหนึ่งนะครับแต่เห็นว่าถ้าเรายังเดินอยู่ระดับนี้เนี่ยโอกาสที่ทำให้ความฝันประสบความสำเร็จก็จะยาก
อืม ครับ เออ มีข้อจำกัด
มีข้อจำกัดครับ
เออ
ก็เลยมองหาว่ามีที่อื่นอีกไหมที่ใช้ระบบการตลาดแบบอื่นนอกจากของต่างประเทศแล้วจะทำให้เราสามารถสำเร็จได้
ครับ อ๋อแสดงว่าคุณสุรินทร์เนี่ยไม่ใช่พวกปิดกั้นตัวเอง
ไม่ครับ
เปิดรับเรื่องใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มาวิเคราะห์ดูอีกทีนึง
ครับ ครับในช่วง สามสี่ ปีแรกปิดกั้นมากครับแต่พอไปปีหลังๆแล้วเริ่มเปิดแล้วครับ
ครับ เออทำไมอะถึงเปิดฮะ
อ๋อนะครับในเมื่อ
มันมีความต่างกันหรือไง
มีความต่างฮะเพราะว่าพอเห็นคนที่ทำค่ายอื่นหมายถึงว่าระบบการตลาดแบบอื่นนะครับ
แบบเดิมๆเออ
แบบ เดิมๆและก็แบบใหม่
ครับ
คนที่ทำแผนการตลาดแบบใหม่เอ๊ะทำไมเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเขาสำเร็จได้รวดเร็วเราก็สงสัย
อืม ครับ
นะครับพอมีคนมาชวนก็เลยศึกษาแล้วก็เริ่มย้าย ค่ายนะฮะเริ่มย้ายค่ายนะฮะไปอีก
เออ
สามสี่ ค่าย
ครับ
นะครับก่อนมาบัวทิพย์ครับ
อ๋อไปสามสี่ค่ายเพื่อไปเรียนรู้หาประสบการณ์
ครับ ครับแล้วก็ไป
คล้ายๆว่าไปท่องยุทธจักร
ไปท่องยุทธจักรและก็ทำให้โอกาสเราประสบความสำเร็จด้วยและเข้าใจในแผนในระบบอื่นด้วยครับ
ไปไง เออ ครับ ครับเท่าที่ทราบเห็นบอกว่ามาอยู่บัวทิพย์นี่กี่ปีนะ
เอ่อก็สิบปีเต็มครับ
สิบปีเต็ม
ครับผม
ผมแปลกประหลาดมากนะ อยู่มานานขนาดนี้ไม่เคยคิดจะย้ายค่ายเหรอ
อ๋อไม่เคยคิดเลยครับ
บัวทิพย์นี่โนเนมากเลยนะพูดถึงภาพรวมนะ
ครับสำหรับคนอื่นนะฮะหมายถึงว่าเขามองว่าบัวทิพย์เนี่ยทำไมคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักนะครับแต่คนที่อยู่จริงๆเข้าใจจริงๆเขาจะรู้ว่านี่คือบริษัทที่แท้จริงของคนไทยนะครับและก็สามารถฝากอนาคตได้
ทำไม เออ ใช่ อืม ครับ
ไม่เคยคิดย้ายค่ายเลยครับ
ครับแล้วฝากอนาคตเนี่ยมันมีข้อดีตรงไหนวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคือวิพากษ์วิจารณ์ไปเลยดีกว่าอย่างบัวทิพย์เนี่ยนะมีข้อดีตรงไหนฮะ
นะครับที่ฝากอนาคตได้ก็เพราะว่าเรารู้แล้วว่าพื้นที่การเกษตรของประเทศไทยนะมีถึงร้อยกว่าล้านไร่นะครับ
ครับ
ใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับปีหนึ่ง สามสี่ล้านตัน
ครับ
นะครับบริษัทเราก็ผลิตปุ๋ยออกมาในขณะนี้เรามีส่วนแบ่งการตลาดยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ปุ๋ยอะไรปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยอินทรีย์ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเม็ดอินทรีย์
ปุ๋ยเม็ดอินทรีย์
ครับ
เรามองอนาคตข้างหน้าว่าถ้าเรามีส่วนแบ่งมากขึ้นอาจจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ข้างหน้า
เออ
และคนเข้าใจในระบบของบริษัท ที เอ็ม มากขึ้นระบบการตลาดแบบไบนารี่มากขึ้นก็จะมีคนเข้ามามากขึ้นแน่นอนครับ
ครับ เออ ครับผมถามจริงนะอย่างคุณสุรินทร์เนี่ยเป็นชาวเกษตรไหมหรือว่าเป็นนักบริหารธุรกิจ
นะครับผมเองนะฮะ เป็นชาวเกษตรด้วยก็คือสร้างสวนด้วยและก็ใช้ปุ๋ยด้วยนะครับและก็ที่เจ็บใจก่อนหน้าที่จะมาทำปุ๋ยบัวทิพย์นะครับ
ครับ บัวทิพย์อ่า
ก็คือเราเจอปุ๋ยปลอม นะครับเจอปุ๋ยปลอมมาใส่แล้วไม่เห็นผลเลยนะฮะทำให้เราก็รู้สึกว่าเจ็บใจแต่เพื่อเมื่อเรามาศึกษาปุ๋ยบัวทิพย์แล้วเห็นว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่แท้จริงนะครับและให้ผลผลิตดีจริง
อืม ครับ ฮะ ครับ
และก็เป็นแผนการตลาดที่เราถนัดอยู่แล้วก็เลยลงมือทำครับ
ก็คือแผนการตลาดแบบไบนารี่แบบนี้
ครับแบบไบนารี่
ก็คือทำทำไม่ยาก
ทำไม่ยากครับ
ครับหลังจากมาทำแล้วเนี่ยเป็นไงฮะตอบโจทย์ดีไหมค่ายค่ายบัวทิพย์เนี่ย
หลังจาก นะครับในเริ่มต้นในค่ายบัวทิพย์นะฮะตอนนั้นในเรื่องของแผนผมเองเนี่ยหลังจากที่ย้ายค่ายนะฮะไบนารี่อื่นมา
ครับ
สามสี่ ปีเนี่ย
เออ
ผมมั่นใจแผนของบัวทิพย์มากตอนนั้นติดอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเองของบริษัท
เรื่องอะไรฮะ
ทีเอ็ม เรื่องคุณภาพปุ๋ยอย่างเดียว
ครับ
ในช่วงที่เข้ามาครั้งแรกเลยว่า
เออ
ขอให้คุณภาพปุ๋ยผ่านอย่างเดียว
อืม
นะครับก็จะทำให้ ผมเองสามารถที่จะประสบความสำเร็จและพาทีมงานประสบความสำเร็จได้แน่นอน
ครับพูดจากใจนะไม่ต้องมาหลอกเกษตรกรไทยนะคือหลอกผมไม่ไม่เป็นไรนะแต่อย่าหลอกเกษตรกรไทยว่าปุ๋ยบัวทิพย์นี่ถามจริงนี่คืออินทรีย์เนี่ยมันเอาไปใช้ได้ผลจริงเหรอ
ครับ นะครับ สำหรับปุ๋ยบัวทิพย์ของบริษัท ที เอ็ม ที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับในช่วงแรกเราผลิตออกมาแบบเข้มข้นและมีส่วนผสมอื่นๆอีกหลายๆอย่าง
ครับ เออ ครับ
ซึ่งแตกต่างจากอินทรีย์อื่นในท้องตลาดอย่างชัดเจนทำให้เห็นผลชัดเจนมาก
ครับ
และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือว่าชาวสวนในภาคใต้เนี่ยชาวสวนยางเนี่ยน้ำยางออกดีขึ้นแล้วไปแก้ปัญหาของเขาได้
เออ ครับ
ก็คือปัญหายางตายนึ่งนี่คือสิ่งที่บริษัทเองก็ไม่ได้นึกว่าจะแก้ได้แต่สามารถแก้ได้ซึ่งเป็นปัญหายาก
เออ ครับ
สำหรับพี่น้องชาวสวนยาง
ครับ
นะครับ
เมื่อเข้ามาแล้วมีความเชื่อมั่นเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แหละว่าสินค้าเนี่ยมันมันตอบโจทย์เลย
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราเราบางคนรูปหล่อหน้าตาดีจะไปรักไก่คนเนี่ยคุณสุรินทร์เนี่ยคือไม่ชอบอยู่แล้วสไตล์นั้น
ไม่ชอบครับไม่ชอบอยู่แล้ว
คือคือเรียกมีความจริงใจนี่สูงส่ง
สูงส่งอยู่แล้วครับ
หลังจากมั่นใจเรื่องบริษัทเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คราวนี้มาโดนใจเรื่องระบบ
ครับ
ใช่ไหมมาส่งเสริมเราทำงานระหว่างระบบเก่าและระบบใหม่เนี่ยอันไหนที่มันยากง่ายกว่ากัน
ครับ นะครับสำหรับระบบเก่ากับระบบใหม่เนี่ยนะครับแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ
อืม ครับ
ผมเปรียบเทียบเป็นพาหนะก็แล้วกันนะครับพาหนะที่จะนำเราไปสู่จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะครับสมมติว่าผมเดินทางจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าเป็นระบบเก่าก็เหมือนกับการขับรถยนต์มานะครับเราก็ต้องใช้เวลาประมาณ
ฮะ เออ ครับ
แปดถึงสิบ ชั่วโมงถึงกรุงเทพมหานครครับ
ฮะ ครับ
แต่ระบบไบนารี่นะฮะเปรียบเทียบการเดินทางก็เหมือนกับการนั่งเครื่องนะฮะขึ้นสนามบินจากสุราษฎร์มาที่กรุงเทพนะฮะก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
อืม
คือระยะความสำเร็จจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับ
อืม อืมทำไมถึงว่าแตกต่างขนาดนั้นมันมีขั้นตอนมันมี step อะไรจะทำให้คนที่ไม่ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จได้เร็วขนาดนั้นนะ
อยู่ สองสาม เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกระบบเก่านะฮะเราเรียกว่า
ครับ
star step นะฮะกว่าที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราจะต้องหารอบตัวให้ได้หลายๆคนนะครับให้ได้หลายๆคนนะครับ
อ่า อืม ครับ
กว่าจะมีรายได้ขึ้นหกหลักขึ้นมาได้นะฮะแต่ในระบบ
เออ
binary นะฮะถ้าใครได้ศึกษาหรือสัมผัสมาแล้วแล้วก็ให้เข้าใจจริงๆเราสร้างเพียงสองสายงานเท่านั้นเอง
หมายถึงว่าคนหนึ่งเนี่ยนำเข้ามาร่วมงานสองคน
สองคนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เราเองก็ลงไปช่วยเหลือเขานะฮะแล้วก็สายลึกๆล่างๆต่อไปเป็นสายลึกลงไปเนี่ยให้เขาสามารถประสบความสำเร็จ
สองคน อ่า ล่างๆต่อไป เออ อืม
นะเห็นน้ำเห็นเนื้อ
ครับ
นะครับแล้วก็เราจะแข็งแรงนะครับ
อืม
ที่เขาบอกว่าทำระบบเครือข่ายแล้วมีความมั่นคงก็คือสายงานต้องมั่นคงก่อน
ครับ
สายงานมั่นคงก็คือว่าเขาจะต้องมีรายได้เข้าครอบครัวเขานะครับคุณกาย
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ยากครับสองสาย
ครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจสักนิดหนึ่งอย่างคุณสุรินทร์เนี่ยนะโรจนะฉัตรพงษ์เนี่ยถือว่าเป็นนักบริหารเครือข่ายมือทองสมองเพชรถือว่าอันดับต้นๆของบริษัท ที อาร์ เอ็ม จะมีกลยุทธ์พิเศษในการส่งเสริมคนไม่รู้ให้รู้คนไม่รวยให้รวยนี่คือเทคนิคพิเศษที่คุณคุณสุรินทร์พยายามสร้างมาโดยตลอดสิบปีนี่ถามสายงานตัวเองนี่ประสบความสำเร็จมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหม
นะครับในสายงานของผมนะ
สายงานนะสายงานนะ
ในสายงานของผมเนี่ยประสบความสำเร็จที่เข้ามาแล้วเนี่ยคนที่ตั้งใจเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับ
ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นที่แปลกมากนะครับแปลกมากว่าทำไมนะครับคนที่เข้ามาใหม่เขาเองสามารถประสบความสำเร็จได้
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอะไรนะ
ต้องมีเทคนิคพิเศษ
ต้องมีเทคนิคครับ
อย่าเพิ่งเล่า
ครับผม
อย่าเพิ่งเล่าท่านผู้ชมครับเพราะว่าช่วงนี้เบรกแรกนี่หมดเวลาแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนเครื่องไปไหนหรือเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับคุณสุรินทร์อีกเดี๋ยวช่วงนี้พักครู่เดียวครับ
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
มาบอกทำไมเราไม่สนใจหรอก
เฮ้ย เห็นแก่ตัวชัดๆไม่รักบ้านเมืองเหรอ
พวกคุณรักชาติก็รักไปสิแต่พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไงได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้างแค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้วจริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า สิบ ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สาม
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
มาบอกทำไมเราไม่สนใจหรอก
เฮ้ย เห็นแก่ตัวชัดๆไม่รักบ้านเมืองเหรอ
พวกคุณรักชาติก็รักไปสิแต่พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไงได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้างแค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้วจริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า สิบ ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แป ปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สาม
กลับเข้าสู่รายการรวยทั่วไทยกับผมกายพลินอีกครั้งครับเมื่อสักครู่นะครับเราได้พูดคุยกับคุณสุรินทร์โรจนะฉัตรพงศ์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาฝ่ายการตลาดอันดับต้นๆของบริษัท ที อาร์ เอ็ม หรือปุ๋ยบัวทิพย์เรียกขุนพลเอกก็ไม่ผิดนะครับเราค้างไว้เกี่ยวเรื่องการสร้างความสำเร็จเพราะอย่างคุณสุรินทร์เนี่ยไม่ต้องไปถามหาความสำเร็จ เพราะพื้นฐานต้นทุนทางสังคมมีความสำเร็จอยู่แล้วแต่เน้นมากๆเพื่อต้องการให้สายงานและสมาชิกอยู่ในกลุ่มตัวเองหรือในกลุ่มของบริษัทประสบความสำเร็จเรามาดูว่า จะมีทีเด็ดอะไรไปค้นหาคำตอบเลยครับเอางี้คุณสุรินทร์เมื่อสักครู่เราค้างไว้ว่าวิธีการช่วยเหลือส่งเสริมให้ทีมงานหรือสายงานประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้าง
ครับในที่มาของผมนะฮะก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะกลุ่มแรกก็คือคนไม่เคยทำขายตรงเลยนะเหมือนผ้าขาวเลยนะครับเป็นพี่น้องชาวสวนชาวไร่ชาวนานะครับไม่เคยทำขายตรงเลยนะครับกลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มที่มีเงินเดือนอยู่แล้วแต่ไม่ไม่พอค่าใช้จ่าย
ครับ เออ อืม ครับ ครับ เออ
ต้องการมีรายได้เสริม
ครับ
นะครับกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่เคยมีประสบการณ์ขายตรงมาแล้ว
อืม
นะครับทั้งสามกลุ่มก็เข้ามานะครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับก็มีการฝึกอบรม
อืม
นะครับทีมงานว่าเริ่มต้นในการทำธุรกิจทำแบบไหน
ครับ
นับหนึ่ง สอง สามไปถึงสิบทำอย่างไรนะเขียนกอไก่ขอไข่ถึงฮอนฮุกทำอย่างไรนะครับเราก็จะเริ่มสอน
อืม ครับ ครับ
โดยการใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งวัน
อืม
มาอบรมกันหนึ่งวันนะ
ครับ
ซึ่งผมเรียกหลักสูตรที่ผมจัดเป็นระบบตรงนี้คือนะครับเรียนและรวยนะครับ
เรียนแล้วรวย
ครับ
ใช้เวลานานไหมกว่าจะเข้ามา